เอ
เออ
อขับมือเดียวขับมือเดียวขับมือเดียวหกสิบวินาที
ครับ
สถานที่แรกนั้นก็คือ ไปค่ะ
ขับ ขับมือเดียวนะ
มาครับ ครับผม ไปไหนครับ
อย่าคุยกันสองคนค่ะ
ครับโอ้โห
อย่าคุยกันสองคนค่ะ
ภาคภาคตะวันออกเป็นเกาะแล้วมีน้ำล้อมรอบ
เอาเอา เอา
อามีคำว่าเกาะค่ะมา
อะไรอ่ะ
มีคำว่าเกาะ
เวลาไม่สบายค่ะ
เวลาไปไปโรงพยาบาลเลยครับ
ถูกต้องค่ะ
ครับผมไปไหนครับ
โอ้โห
ทะเลทะเลกัน
ครับ ทะเลพัทยาชลบุรีครับ
ทะเล
เออพัทยาค่ะ
ผม อ่าไปไปไหนดีครับคุณลูกค้า
แกมมี่อยู่ตรงไหนคะ
แกมมี่อยู่อโศกเลยจ้ะ
เออ
ไปไปครับ
ทำไม อันนี้ง่ายอ่ะ
เดี๋ยวขึ้นทางด่วนแป๊บนึง Easy Park ไปมาครับ
ฝรั่งเศสค่ะ มีมี
เกษตร
ฝรั่งเศสฝรั่งเศสมีสัญลักษณ์
ฝรั่งเศสมีหอไอเฟลจ้ะ
เออ
ไป
ที่นี่ที่นี่อันนั้นอันนั้น
อันนั้นไปโลตัสเลยครับ
เออ
ไปไหนครับ
ตรงข้ามกับพระจันทร์นะคะ
ตรงข้ามพระจันทร์ก็พาที่ไงครับ
ยังยังไม่ถูกยังไม่ถูก
เอาส่งแก๊สครับโทษทีครับ ครับกลมๆพลูโต
ห้า สี่สาม
ดวงอาทิตย์ครับ
สองถูกต้องค่ะหนึ่งและหมดเวลา
เดี๋ยวก่อนนะ อันนี้เล่นกี่รอบ อันนี้เล่นกี่รอบ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เล่นกี่รอบ อันนี้เล่นกี่รอบ
รอบเดียว
ขออีกรอบได้ไหม
ได้ไหมให้ไหมคะ จัดไปค่ะ
มา